สวัสดีค่ะ วันนี้หญิงจะพาเพื่อนๆมาทำเมนูข้าวเหนียวผัดกันค่ะ เป็นข้าวผัดข้าวเหนียวแล้วกันค่ะ
เตรียมล้างต้น
ต้นหอมและซอยได้เลยค่ะ กระเทียมด้วยนะคะนำมาสับๆแบบนี้ได้เลยค่ะ
ข้าวเหนียว
บ้านไหนเหลือ อย่าทิ้งนะคะ แช่ตู้เย็นไว้ค่ะทำเมนูข้าวผัดได้อร่อยเลยค่ะข้าวเหนียวให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ
เอามา แบ่ง
และหญิงจะใส่ไข่ไก่ลงไป2ฟองค่ะคลุกไข่ไก่ให้เข้ากับข้าวเหนียวสักเล็กน้อยนะคะ
มาเริ่ม
ผัดกันเลยค่ะ หญิงใส่น้ำมันพืชเล็กน้อย ตามด้วยกระเทียม ลงไปผัดให้ส่งกลิ่นหอมเลยค่ะ
จากนั้น
หญิงจะใส่ไข่ไก่ลงไป2ฟองนะคะ ค่อยๆเกลี่ยไข่ไก่นะคะ ให้สุกพอประมาณค่ะ จากนั้นหญิงจะใส่กุ้งลงไปค่ะตอนนี้หญิงก็จะผัดกุ้งนะคะ
ขั้นตอน
กับไข่ไก่ค่ะ ให้สุกพอประมาณนะคะ เมื่อกุ้งเริ่มสุกแล้ว หญิงใส่ข้าวเหนียวผสมไข่ลงไปผัดเลยค่ะ ขั้นตอนนี้ค่อยๆกดให้ข้าวเหนียวกระจายตัวนะคะ แรกๆเขาจะผัดยากนิดนึงนะคะ เขาจะมีความเหนียวและเป็นก้อนอยู่ค่ะ เมื่อเขาโดนความร้อนสักครู่ เขาจะแตกตัวและเม็ดก็จะร่วนๆค่ะ เมื่อข้าวเหนียวร่วนได้ที่แล้ว หญิงปรุงรสค่ะ ซีอิ๊วขาว ซอสฝาเขียว น้ำตาลทราย และผงชูรสค่ะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันดีนะคะ ชิมรสดูค่ะเพิ่มซีอิ๊วขาวกับน้ำตาลทรายลงไปอีกนิดหน่อยค่ะ
หญิงจะ
และหญิงก็จะโรยพริกไทยลงไปเพิ่มความหอมค่ะ ปิดท้ายด้วยการใส่ต้นหอมซอยลงไปได้เลยค่ะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันดี ปิดไฟได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ข้าวผัดข้าวเหนียวของหญิง เม็ดร่วนน่าทานมากๆเลยนะคะ กลิ่นก็หอมมากค่ะ เรามาเตรียมทำน้ำปลาพริกกันดีกว่าค่ะ ซอยพริกจินดาแดงและพริกขี้หนูตามชอบเลยค่ะ
บีบ
มะนาว ใส่น้ำปลาลงไป ตามด้วยกระเทียมและหอมแดงหั่นบางๆค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราไปตักข้าวผัดข้าวเหนียวของเราไปเสิร์ฟกันดีกว่าค่ะ เม็ดข้าวเหนียวเมื่อนำมาผัดแล้ว เม็ดร่วนดีมากเลยค่ะ เม็ดสวยมากๆเลยค่ะ สีก็สวยนะคะ เพราะว่าเราคลุกไข่ลงไปค่ะ ตอนที่เอามาผัดนะคะ ไข่จะเกาะตัวกับเม็ดข้าวนะคะ ทำให้ข้าวเป็นสีเหลืองๆค่ะ เรามาชิมกันดีกว่าค่ะ หญิงจะบอกว่าใครยังไม่เคยทำเมนูนี้ทาน ลองเอาเมนูนี้ของหญิงไปทำทานกันดูนะคะ อร่อยดีนะคะ เมนูนี้ ไม่เหนียวนะคะ ไม่แข็งด้วยค่ะ เขาจะมีความหนึบๆกว่าข้าวปกติเล็กน้อยค่ะ ใครยังไม่เคยกินข้าวเหนียวผัดต้องลองนะคะ อร่อยดีค่ะ เห็นแบบนี้แล้ว เราจะไม่ทิ้งข้าวเหนียวกันแล้วใช่ไหมคะ เราจะเก็บแช่ตู้ไว้ค่ะ แล้วเราก็จะเอามาผัดได้ข้าวผัดจานอร่อยเลยค่ะขอตัวไปกินข้าวผัดข้าวเหนียวต่อก่อนแล้วนะคะ
หญิง
บ๊ายบายค่ะ